อาการที่ลูกค้าแจ้งครับก็คือไม่มีสัญญาณนะครับหรือไม่มีบริการนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างปองร้าน Mister Service นะครับวันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับได้นำ ไอโฟน สิบสอง Pro Max นะครับเข้ามาให้เราซ่อมนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งครับก็คือไม่มีสัญญาณนะครับหรือไม่มีบริการนะครับอาการไม่มีบริการนะครับจะสังเกตได้จากบริเวณนี้นะครับจะขึ้นไม่มีบริการนะครับตรงนี้นะครับก็ลูกค้านะครับได้ทำกุญแจรถนะครับร่วงใส่บริเวณด้านหลังนะครับและเกิดการกระแทกนะครับเข้าไปถึงตัวเมมบอร์ดข้างในเลยนะครับอันนี้น่าจะกระแทกแบบรุนแรงมากนะครับวิธีสังเกตอีกอาการหนึ่งนะครับเราต้องมาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เข้าไปที่เกี่ยวกับนะครับแล้วเข้ามาดูตรงข้อมูลนะครับว่าโมเด็มเฟิร์มแวร์ของเรานะครับหายไหมนะครับ มันจะมีสองกรณีนะครับถ้าบางเครื่องนะครับโมเด็มเฟิร์มแวร์ไม่หายนะครับแต่สัญญาณไม่มีนะครับแม้กระทั่งเราใส่ซิมไปแล้วเนี่ยยังขึ้นไม่บริการอยู่นะครับถ้ากรณีนั้นเบื้องต้นลูกค้าลองนำซิมนะครับเข้าไปที่ศูนย์บริการของเครือข่ายก่อนนะครับว่าซิมเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับถ้าลองเปลี่ยนซิมแล้วยังไม่หายนะครับก็อาจจะเป็นที่ตัวเมมบอร์ดของตัวเครื่องนะครับหรือเบื้องต้นลูกค้าอาจจะลองรีเซ็ตการตั้งค่าสัญญาณทั้งหมดก่อนนะครับอาจจะหายนะครับแต่กรณีนี้นะครับเคสนี้นะครับทำกุญแจรถนะครับร่วงใส่มานะครับแล้วก็ทำให้ตัวฝาหลังเนี่ยแตกแล้วก็ทะลุเข้าไปถึงตัวเมมบอร์ดเลยนะครับพอโมเด็มเฟิร์มแวร์มันหายนะครับเราก็สันนิษฐานได้เลยว่าตัวเมมบอร์ดนะครับเกิดการฉีกขาดหรือเสียหายนะครับเนื่องจากนะครับรุ่นนี้นะครับ ไอโฟน สิบสอง Pro Max นะครับเราจะเห็นว่าเมมบอร์ดนะครับด้านในนะครับจะอยู่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับเวลามันกระแทกมาตรงนี้นะครับจะพอดีกับตัวเมมบอร์ดเลยนะครับเมมบอร์ดจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวเมมบอร์ดของ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับการที่ลูกค้าได้ทำกุญแจรถร่วงใส่มาลักษณะนี้ครับทำให้ตัวเมมบอร์ดนะครับกระแทกจากด้านหลังนะครับคือซึ่งเป็นบริเวณด้านนี้นะครับและทำให้ตัวเมมบอร์ดเกิดการแอ่นนะครับหรือทำให้ตัวเมมบอร์ดเนี่ยเกิดการแยกออกจากกันนะครับเพราะว่าระหว่างรอยต่อของตัวเมมบอร์ดรุ่นนี้ครับเราจะใช้ตะกั่วนะครับในการเชื่อมต่อระหว่างสองชิ้นนี้นะครับพอมันเกิดการกระแทกด้านหลังมาเนี่ยมันทำให้เมมบอร์ดแอ่นนะครับแล้วก็เกิดการเสียหายได้ง่ายนะครับเพราะเมมบอร์ดรุ่นนี้เป็นสองชั้นนะครับ โอเคก็เดี๋ยวตามมาดูขั้นตอนการซ่อมของผมเลยแล้วกันครับไปเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับที่เป็นอาการสัญญาณไม่มีนะครับหรือไม่ขึ้นบริการนะครับตัวนี้นะครับก็เราได้ซ่อมไปนะครับจะมีเมมบอร์ดชิ้นล่างนะครับที่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ไอโฟน สิบสอง Pro Max เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นบอร์ดสองชั้นนะครับอย่างที่ให้ดูไปนะครับตัวนี้ที่ผมเช็คก็คือตัวชิ้นล่างนะครับเสียหายหนักนะครับถ้า ดูบริเวณด้านข้างเนี่ยครับตามที่เราได้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับมีรอยขาดนะครับหรือที่เป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆนะครับอันนั้นคือขาดออกมาเลยนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสัญญาณนะครับตรงนี้จะขึ้น สี่จี นะครับเป็นสัญญาณของ TrueMove H นะครับก็ขึ้น สี่จี ได้ปกติเลยนะครับมาดูตรงโมเด็มเฟิร์มแวร์กันนะครับว่ากลับมาหรือยังนะครับ ตรงโมเด็มเฟิร์มแวร์ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอันสมบูรณ์ทุกขั้นตอนนะครับในส่วนของ Wi-Fi นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับขึ้นสัญญาณ Wi-Fi ปกติหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านหลัง ที่ต้นคลิปให้ดูไปว่าเป็นรอยทะลุมานะครับอันนี้ลูกค้าได้ แจ้งเราว่าให้เราเปลี่ยนฝาหลังไปเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกระจกด้านหลังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ไอโฟน สิบสอง Pro Max อาการไม่มีสัญญาณนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่เจอปัญหาลักษณะนี้นะครับอยากจะนำมาซ่อมกับเราก็นำมาซ่อมได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะครับหรือถ้าไม่สะดวกมาก็สามารถส่งมาได้ครับส่งไปรษณีย์ไทยเคอรี่แฟลชเอ็กเพรสหรือ เจ เอ็น ที นะครับได้ทุกช่องทางเลยก็ add ไลน์มาครับมาคุยกับทางแอดมินก่อนนะครับปรึกษาก่อนว่าเครื่องผมเป็นลักษณะนี้เครื่องฉันเป็นลักษณะนี้จะทำยังไงเดี๋ยวให้ช่างประเมินราคาให้ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ